สวัสดีครับคุณผู้ชมผมบิวเพชรยนต์นะครับวันนี้ก็มีอีกหนึ่งคันนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบแปด นะครับคุณผู้ชมเป็นรถขับสองนะครับ Fortuner ปี สิบแปด สวยๆแบบนี้นะครับเมื่อวานผมได้อัพคลิปคันหนึ่งลงไปแล้วเป็นสเปคเดียวกันเลยได้เข้ามาใหม่พร้อมกันนะครับคันที่แล้วทะเบียน เจ็ดหกห้าสอง นะคันนี้ เจ็ดหกเจ็ดสอง นะครับมาด้วยกันเลยแพ็คคู่กันมานะครับเป็นรถของหน่วยงานนะครับมือเดียวจากหน่วยงานจากป้ายแดงเลยนะครับประวัติศูนย์ตรงทุกระยะสามารถตรวจสอบได้นะครับนี่นี่คือข้อดีของรถหน่วยงานนะครับสเปคเดียวกันกับตัวเมื่อวานที่ลงให้คุณผู้ชมดูไปนะครับเป็น สองจุดสี่ วี ปี สิบแปด นะครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์ bi-beam เรียบร้อยนะครับ Daytime Running Light นะครับ แอล อี ดี ห้า เมตรแบบนี้ นี่ลูกแก้วกลมๆโปรเจคเตอร์ไฟ <coughs> ขอไปครับคุณผู้ชมอ่ะโคมไฟนะฮะสวยใสนะครับไม่มีแตกลายงาอะไรทั้งสิ้นกันชนแนบสนิทติดกับแก้มนะครับนี่เลย สวยๆงามๆนะครับผมต้องบอกคุณผู้ชมว่า นี่คือสภาพรถที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรทั้งสิ้นนะฮะสำหรับคันนี้ได้มาเนียนๆแบบนี้เลยนะครับเนียนกริบเลยนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมได้รถปีสิบแปดไปใช้งานเลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน โลนะครับเลขไมล์ใกล้ๆกันเลยทั้งสองคันเนาะคันเมื่อวานรู้สึกจะเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน นะฮะอันนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน นะและไล่ไล่เรียงกันมานะครับสเปครถก็จะประมาณนี้ สองจุดสี่ วี นะครับสำหรับด้านหน้าไฟตัดหมอกมีติดมาให้ในกันชนทั้งสองข้างนะครับ สวยๆเดิมๆตัวยางนะครับตัวแม็กได้เป็นตัวแม็กเดิมนะครับแม็กเดิมๆจากโรงงานแม็กโตโยต้าทูโทนปัดเงานะครับแม็กขอบสิบแปดนะครับได้แม็กขอบสิบแปดไปใช้งานสำหรับ Fortuner ตัวยางปีนี้นะครับได้เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ะมันอาจจะ มีฝุ่นมีอ่า ปกคลุมหน้ายางนะทำให้มันดูไม่ดีนะครับแต่จริงๆเดี๋ยวเราเช็ดล้างทำความสะอาดออกมาเนี่ยเนียนกริบเลยตัวยางนะครับดอกยางร่องยางนะขนงงขนง้อยังติดอยู่ให้เต็มเลยเห็นไหมฮะดอกยางร่องยางสวยๆเบ้าโช้คซุ้มล้อนี่คือสภาพรถเข้าใหม่นะคุณผู้ชม รถเข้าใหม่มาแบบนี้เลยนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมปกติถ้าทำเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยยางเนี่ยเขาต้องเช็ดละเช็ดให้มันดำละนะนี่คือนี่คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยคุณผู้ชมได้มาแบบนี้เลยสภาพรถแบบสดๆนะครับเนียนกริบฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะฮะสำหรับใครที่กำลังหา Fortuner อยู่คันนี้ สองจุดสี่ วี นะฟิล์มยังไม่ได้ติดมาให้นะครับใครจบคันนี้เดี๋ยวติดฟิล์มให้ด้วยนะครับกระจกเดิมแท้ Toyota ทุกบานนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มือเปิดเป็นโครเมียมนะฮะเป็นระบบอ่า Smart Keyless นะครับกุญแจเป็น Smart Keyless มือเปิด Smart Entry นะครับนี่ นะฮะโลโก้ Toyota ติดอยู่ทุกบานนะครับเนื่องจากภายในมันเป็นสีดำเนาะเวลาดูผ่านกล้องเนี่ยมันจะเหมือนติดฟิล์มแต่จริงๆแล้วยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับเดี๋ยวผมติดเพิ่มให้ติดฟรีเลยอยากได้ฟิล์มแบบไหนบอกผมได้นะครับสี่สิบ หกสิบ แปดสิบจัดให้ได้หมดนะครับคุณผู้ชมนี่คือสเปครถคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวรถล็อกเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูฝั่งนู้นนะครับทีเดียว นะนี่สวยๆงามๆนะครับนี่คือสภาพรถที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นได้แบบรถเนียนกริบแบบนี้เลยจากป้ายแดงเลยคุณผู้ชมรถหน่วยงานเขาดูแลดีอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะเข้าศูนย์เช็คประวัติอ่าเช็คระยะตลอดนะประวัติตรงเช็คได้นะครับไฟท้ายนะ แอล อี ดี เต็มระบบเหมือนกันนะสำหรับไฟท้ายสวยๆงามๆ ผิวพรรณตัวรถค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยไม่มีตำหนิติเตียนอะไรให้เห็น นะครับนี่คือรถเข้ามาใหม่แตะล้านหมาดๆเลยนะฮะสปอยเลอร์ด้านหลังไฟเบรกดวงที่สามมีครบถ้วนนะครับงดงามนะครับลองเปิดฝาท้ายดู ฝาท้ายไฟฟ้าเนาะคุณผู้ชม Fortuner นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเรื่องตามรอยตามอะไรต่างๆนะครับ นี่กันชนไม่มีโป่งไม่มีแบบว่า อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะพองเนาะคุณผู้ชมถ้ามันนานมันเก่าเงี้ยมันจะพองหรือรอยชนอย่างเงี้ยนะครับไม่มีให้เห็นเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆนะเม็ดอาร์คไล่ขึ้นมาเลย นะครับ ตามจุดต่างๆนะเม็ดอาร์คจุด spot ต่างๆครบถ้วนนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับเนี่ยฝาท้ายหัวน็อตไม่เคยขยับเลยเม็ดอาร์คกลมๆคมๆแบบนี้ นะฮะ สวยงามนะครับคันนี้ เดิมๆทุกจุดนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมฟรีดาวได้ไหมฟรีดาวได้นะครับคันนี้ฟรีดาวได้ไฟอ่าไฟเดิมแท้นะครับ นี่เลย งดงามประมาณนี้นะครับด้านหลังนะครับเบาะพับเก็บได้นะครับเพื่อจะใส่ของได้อ่ามากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับด้านหลังฝาท้ายไฟฟ้านะครับปิดเปิดได้สบายๆนะครับไม่ต้องมานั่งแบบ แบกเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับส่วนด้านอ่าด้าน คนขับนะครับด้านขวานะผิวพรรณตัวรถคมชัดนะครับนี่เลย ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ ปลดล็อกให้ ขึ้นไปดูบนตัวรถกันสภาพของ ภายในนะครับกุญแจนะคุณผู้ชมกุญแจเป็น smart keyless แบบนี้นะครับ แผงประตูมาดูที่แผงประตูก่อนนะครับแดชบอร์ดด้านบนด้านล่างเป็นสีดำตรงกลางเป็นหนังสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลเข้มหรือสีน้ำตาลไหม้นะครับประตูนะครับเดิมๆนะฮะ เม็ดอาร์คนะครับกลมๆคมๆเรียงตับกันแบบนี้รอยซีลนะครับเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้นุ่มๆนะครับซีลเดิมๆประตูเดิมๆนะครับไม่เคยเปลี่ยนมาไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเรื่องโครงสร้างเนี่ยเพชรยนต์เรารับประกันและคัดรถมาอย่างดีแน่นอนรถสภาพเกรด A นะครับหัวน็อตไม่เคยขยับเลย นะครับสติกเกอร์ต่างๆติดอยู่ครบถ้วนนะครับสติกเกอร์ลมยาง นะฮะ นี่คือสภาพรถเดิมๆนะคุณผู้ชมเอาเข้าร้านมาแบบนี้เลยนะครับเนียนกริบเลยนะครับยังไม่เคยปรับสภาพอะไรทั้งสิ้นนะครับเบาะฝั่งคนขับเป็นไฟฟ้านะครับปรับได้แปดทิศทาง นะครับเบาะหนังเดิมๆนะนี่ยังไม่ได้สปานะคุณผู้ชมเราเช็ดทำความสะอาดแบบ <coughs> ภายนอกก็ล้างน้ำเปล่านะครับภายในก็เช็ดทำความสะอาดพวกนี้เฉยๆนะยังไม่ได้ถอดเบาะไปทำสปาหรืออะไรเลยทั้งสิ้นได้สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับต้องยอมรับนะครับว่ารถหน่วยงานเขาดูแลดีจริงนะฮะนี่เลยสภาพเบาะเดิมๆนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยได้เบาะแน่นๆสวยๆแบบนี้ นะฮะ งดงามเลยนะครับคันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยสึกหรอไม่มีถลอกนะฮะ นี่นะฮะหน้าอาพวงมาลัยก็เป็นลายไม้ด้วยตกแต่งไปนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเดิมๆนะครับมีเกียร์ paddle shift มาให้นะฮะนี่เกียร์ paddle shift เอาไว้ change เกียร์กันสนุกๆนะครับมัลติฟังก์ชันสองข้างนะครับฝั่งซ้ายนะครับไว้ควบคุมเครื่องเสียงฝั่งนี้นะครับหน้าจอนะครับจอ touch screen เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับบลูทงบลูทูธได้หมดนะครับ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับระบบแอร์เป็นระบบออโต้นะครับนี่นะเกียร์นะครับออโต้เช่นเดียวกัน หัวเกียร์เดิมๆจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยไม่สึกไม่หลอนะครับสภาพของคอนโซล นะครับ นี่เอี่ยมเอี่ยมเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเหยียบเบรกนะครับกดปุ่ม push start นะฮะคุณผู้ชมทีเดียวรู้เรื่อง นี่ผมเปิดประตูไว้ให้คุณผู้ชมได้ยินเสียงด้วยนะ นะครับ เสียงรถแบบนี้เลยนะครับสตาร์ทธรรมดาธรรมดานะครับจอกำลังจะติดเดี๋ยวให้ดูนะกล้องทงกล้องถอยมีหมดนะครับสภาพของคอนโซลรถนะครับสวยสะอาดไม่มีฉีกขาด นะครับนี่เลยไล่มาให้ดู อ่าประมาณนี้นะครับไม่มีฉีกขาดอะไรเลยนะราคานะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สองจุดสี่ วี ขับสองปีสิบแปดเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน โลนะตรงไหม หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน โลตรงราคาผมก็แจ้งคุณผู้ชมตรงนะครับไม่มีบอกผ่านไม่มีบอกเกินนะครับคุณผู้ชม นะซื้อขายกับผมสบายใจได้นะครับ อ่าได้ราคามาแบบไหนนะครับผมขายราคาแบบนั้นนะครับซื้อขายกันแบบ เขาเรียกว่าใจแลกใจนะครับอยากได้ทักมาโทรมานะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูเรื่องรายละเอียดการออกรถต่างๆหรือรายละเอียดของสเปครถ ที่เยอะกว่าที่ผมรีวิวให้ดูนะครับบอกได้เลยนะหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับไล่มาเลยตามจุดต่างๆนะครับเดี๋ยวให้ดูเบาะด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีแอร์ตู้หลังนะครับสำหรับ Fortuner นะครับ นี่เบาะด้านหลังแน่นๆแบบนี้เลยนะครับโหสภาพเบาะเอี่ยมมากนะครับรถหน่วยงาน นี่นะครับเบาะสีน้ำตาลนะครับ งดงามเลยหลังคงหลังคานะครับไม่มีรอยเจิมนะครับรถหน่วยงานปกติเขาจะไม่เจิมมาอยู่แล้วนะครับแอร์ตู้หลังมีนะครับปรับออโต้แบบนี้เลยโฟกัสกล้องให้นิดนึง อ่ะโอเค นะครับ แอร์ตู้หลังมีให้หมดนะครับหลังคงหลังคาไม่มีฉีกขาดไม่มีรอยเจิมไม่เปื้อนเลยได้รถเนียนๆกิ๊บๆไปแบบนี้ในราคา เก้าแสนห้าห หมื่นเก้าพัน บาทนะครับด้านหลังก็มีรออา รูเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กได้นะครับเป็น power output นะครับได้หนึ่งร้อยวัตต์เลย นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องดีกว่าคุณผู้ชมสตาร์ทเครื่องแล้วแล้วก็ไปฟังกัน นะฮะแล้วก็ไปดูกันในโครงสร้างของด้านหน้าตัวรถเนี่ยเป็นยังไงสำหรับคันนี้นะฮะเมื่อวานได้ถ่ายอีกคันหนึ่งลงไปให้มาคู่กันเลยนะครับสเปคเดียวกันเนียนเหมือนกันเลยนะครับราคาเดียวกันเลขไมล์ใกล้เคียงกันนะครับชอบคันไหนติดต่อมา เลขทะเบียนตรงใจคันไหนติดต่อมานะครับเบอร์โทรผมแจ้งไว้ให้หน้าคลิปแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของ อ่าโครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะครับห้องเครื่องเป็นยังไงไปชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับแล้วก็โครงสร้างตัวรถด้านหน้ากันนะครับอันนี้คือห้องเครื่องสภาพห้องเครื่องที่เรายังไม่ได้ปรับสภาพอะไรทั้งสิ้นคุณผู้ชมนะครับสภาพห้องเครื่องแบบนี้เลยนะครับได้มาแบบนี้เนียนๆกริบๆนะครับมันอาจจะเสียงดังนิดนึงเนื่องจากผมสตาร์ทเครื่องให้คุณผู้ชมได้ยินเสียงเครื่องด้วยนะอยากให้ได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่ามันเดินสะดวกแบบนี้นะครับ มันไม่มีสำลงสำลักนะครับอ่าดูไปนะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับแห้งสนิทนะครับไม่มีคราบไหลเยิ้มของของเหลวไหลรั่วซึมออกมาน้ำมันน้ำมันไม่มีเยิ้มไม่เห็นเลยนะครับเสียงเครื่องก็เดินแบบนี้เลยนะฮะโครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะครับแผ่นเพจ นะครับแผ่นเพจอยู่ครบถ้วนนะครับแก้มด้านด้านซ้ายนะครับคานขวาไล่มาเลยนะครับเม็ดอาร์คนะฮะ นี่นะครับไม่คดไม่งอนะครับไฟหน้าเดิมๆไฟแท้นะครับนี่ไทยโคยโตะ นะครับนี่นะไทยโคยโตะไฟหน้าแท้เดิมแท้นะครับรถไม่มีหน้ามานะอ่าไม่มีชนด้านหน้ามาอย่างแน่นอนนะครับเนี่ยคานนะครับคานหม้อน้ำนะครับคานหน้า นะครับเดิมๆไม่คดไม่งอนะครับไม่ทำสีนะครับสีเดียวกันเลยนะครับเห็นไหมฮะเทียบสีก็ได้เลยผ่านกล้องเนี่ยตาเปล่ามองเห็นเลย นะครับ งดงามนะครับคันนี้ นี่นะเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับฝากระโปรงหน้านะครับเดิมๆหัวน็อตไม่เคยขยับ นะครับเห็นไหมฮะ เดิมๆเลยหัวน็อตไม่เคยขยับเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนนะครับฝั่งนี้สามเม็ดฝั่งนี้สองเม็ดนะครับตาปั๊มโตโยต้านะฮะติดอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะครับแผงกันความร้อนนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับไม่ฉีกขาดไม่หลุดลุ่ยนะฮะถ้าเกิดรถปีลึกๆเก่าๆเนี่ยเนาะ อ่าเขาเรียกว่า แผงกันความร้อนเนี่ยมันจะหลุดลุ่ยนะครับเป็นเศษไม้เล็กๆน้อยๆนะฮะอ่าอันนี้เดิมๆเลยนะครับมาใหม่กริปนะครับสวยงาม นะครับซีลเดิมๆนะครับฝาฝากระโปรงหน้าไม่เคยซ่อมมานะครับซีลเดิมๆนุ่มๆประมาณนี้ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้นะครับ สองจุดสี่ วี นะครับปี สองพันสิบแปด คุณผู้ชมได้เป็นรถ อ่า พี พี วี นะครับ รถเจ็ดที่นั่งแบบว่า หรูหราหน่อยนะครับ Fortuner นะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวได้ไหมฟรีดาวได้นะครับแต่เงินเดือนต้องต้องสูงนิดนึงนะคันนี้ต้องเงินเดือนประมาณเกือบเกือบสามหมื่นนะถึงจะออกได้นะผมก็แจ้งคุณผู้ชมตามตรงนะครับ ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ กู้ร่วมได้ไหมกู้ร่วมได้นะครับ เงินเดือนไม่พอกู้ร่วมกันได้ไหมครับพี่ได้ครับผม ลองติดต่อสอบถามมาเรื่องรายละเอียดการออกรถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ชาวไร่ชาวไร่ชาวสวนมาออก Fortuner กันหลายคนนะคุณผู้ชมยังออกได้เลยเนาะนะครับก็ลองลองติดต่อมานะครับในเรื่องรายละเอียดการออกรถนะครับอยากได้รถแบบไหนสเปคแบบไหนนะครับผมมีจัดให้หมดจริงๆ Fortuner ปีที่ลึกๆกว่านี้นะครับปี สิบสาม ปี สิบสี่ ขึ้นมาอย่างเงี้ยก็มีนะครับพวกหน้าแชมป์หน้ายักษ์อย่างเงี้ยมีให้หมดเลยนะครับวันนี้ก็เอาตัวปี สิบเจ็ด มาให้รับชมอ่าปี สิบแปด มาให้รับชมก่อนนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับจัดได้เต็มอัตราศึกเลยนะครับรถปี สิบแปด รถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ย้ำไปอีกรอบหนึ่งไมล์วิ่งที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน โลนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้นะครับใครสนใจโทรมานะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามเรื่องรายละเอียดการออกรถดูนะครับยินดีเลยยังไม่จบไม่เป็นไรสอบถามได้นะครับเข้าใจอยู่นะฮะรถราคาเกือบล้านนะครับก็ต้องคิดกันนิดนึงนะฮะ แต่นะครับออกรัวๆ Fortuner ผมจะบอกว่าบริษัทเพชรยนต์นะครับขาย Fortuner เป็นอันดับหนึ่งนะฮะ Altis เนี่ยเป็นรถเก๋งอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันรถ พี พี วี เนี่ย Fortuner เป็นอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับขายดีมากนะฮะ Fortuner นะครับออกฟรีดาวน์ได้ง่ายๆเลยนะครับฝากคุณผู้ชมไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ V ขับ สอง ปี สองพันสิบแปด นะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน โลนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าและจะนำหารถ พี พี วี นะครับ เอส ยู วี เอ็ม พี วี มาให้รับชมกันอย่างต่อเนื่องเลยทุกวันฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ